อุ๊งอิ๊ง ไม่ทันเริ่มก็ต้องลุ้นระทึก เมืองไทย 360 องศา นาทีนี้ทั้งนายทักษิณชินวัตรทั้งนางสาวแพทองธารชินวัตรและพรรคเพื่อไทยกำลังเชื่อมโยงเกี่ยวพันกันจนแยกแทบไม่ออกเหมือนกับว่าใครโดนที่เหลือก็ต้องโดนไปด้วย สำหรับนายทักษิณชินวัตรได้ชื่อว่าเป็นเจ้าของพรรคเพื่อไทยตัวจริงเป็นบิดาของอุ๊งอิ๊งนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีและเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเวลานี้สิ่งที่หลายคนกำลังจับตามองก็คือข้อกล่าวหาอันอื้อฉาวของแต่ละคนทั้งในอดีตมาถึงปัจจุบันกำลังถูกรื้อฟื้นและร้องเรียนจนอาจทำให้เกิดมีผลทางกฎหมายและมีความเสี่ยงที่จะตกเก้าอี้ได้ในอนาคตอันใกล้ เริ่มจากนายทักษิณก่อนหลังจากมีการเคลื่อนไหวให้เห็นในทางการเมืองมากขึ้นเรื่อยๆและเสี่ยงต่อการทำผิดกฎหมายในหลายกรณีตั้งแต่การไม่ยอมติดคุกแม้แต่วันเดียวทำผิดระเบียบของกรมราชทัณฑ์การอ้างป่วยขั้นวิกฤตแล้วเข้ารักษาอาการที่ชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจ ล่าสุดกรณีที่กำลังถูกตรวจสอบโดยคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ปปช.หลังจากที่คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติยื่นคำร้องจนนำไปสู่การขอให้โรงพยาบาลตำรวจส่งภาพบันทึกของกล้องวงจรปิดช่วงการรักษาอาการของนายทักษิณมาตรวจสอบ การเคลื่อนไหวทางการเมืองระหว่างการพักโทษหลายครั้งที่ผ่านมาแต่กรณีการแต่งตั้งนายพิชิตชื่นบานเป็นรัฐมนตรีในสมัยรัฐบาลนายเศรษฐาทวีสินอดีตนายกรัฐมนตรีกำลังเป็นเอฟเฟกต์สร้างแรงสั่นสะเทือนตามมาอีกรอบจนอาจทำให้เสี่ยงต่อการยุบพรรคเพื่อไทยตามมาอีก เพราะจากรายงานข่าวของสำนักข่าวอิสราระบุว่าเวลานี้มีคนไปยื่นคำร้องต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งกกต.เพื่อให้ยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญให้มีการยุบพรรคเพื่อไทยโดยอ้างอิงจากกรณีการที่นายเศรษฐาได้เข้าพบบุคคลและนำมาสู่การแต่งตั้งนายพิชิต เป็นรัฐมนตรีในลักษณะการชี้นำและครอบงำพรรคเพื่อไทยจากบุคคลภายนอก ในคำร้องที่ยังไม่เปิดเผยชื่อผู้ร้องได้ยื่นไปถึงคณะกรรมการการเลือกตั้งกกต.ตอนหนึ่งระบุว่าข้อเท็จจริงที่ศาลรัฐธรรมนูญฟังเป็นยุติดังกล่าวเป็นฐานแห่งข้อเท็จจริงที่สำคัญทำให้เห็นถึงการยินยอมของนายเศรษฐาทวีสินให้ผู้อื่นใช้อำนาจหน้าที่ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของตนเพื่อกระทำการโดยมิชอบและทำให้เห็นว่านายทักษิณชินวัตรมีเจตนาชี้นำผ่านนายเศรษฐาทวีสินไปยังพรรคเพื่อไทยเนื่องจากการเสนอบุคคลเพื่อดำรงตำแหน่งทางการเมืองของพรรคเพื่อไทยนายเศรษฐาทวีสินไม่มีอำนาจดำเนินการได้โดยลำพังแต่จะต้องปฏิบัติ ตามข้อบังคับของพรรคเพื่อไทยในการคัดเลือกผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง โดยคณะกรรมการบริหารพรรคเพื่อไทยจะต้องรับรู้หรือเห็นชอบในการเสนอบุคคลเพื่อดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีในโควต้าของพรรคเพื่อไทย ดังนั้นการที่นายทักษิณชินวัตรชี้นำนายเศรษฐาทวีสินจึงเป็นการชี้นำเพื่อผ่านนายเศรษฐาทวีสินไปยังคณะกรรมการบริหารพรรคเพื่อไทยเมื่อศาลรัฐธรรมนูญฟังข้อเท็จจริงว่านายเศรษฐาทวีสินเสนอแต่งตั้งรัฐมนตรีเพื่อเอื้อประโยชน์ให้กับนายทักษิณชินวัตรจึงเป็นการที่นายเศรษฐาทวีสินยินยอมดำเนินการตามที่นายทักษิณชินวัตรต้องการหรือยินยอมตามการชี้นำของนายทักษิณชินวัตร เพื่อนำเอาความต้องการของนายทักษิณชินวัตรไปดำเนินการตามข้อบังคับของพรรคเพื่อไทยให้บรรลุผลตามที่นายทักษิณชินวัตรต้องการ และคณะกรรมการบริหารพรรคเพื่อไทยควรรู้ว่าการเสนอแต่งตั้งรัฐมนตรีคนดังกล่าวมาจากการชี้นำของนายทักษิณชินวัตรเนื่องจากหัวหน้าพรรคเพื่อไทยคือนางสาวแพทองธารชินวัตรเป็นบุตรสาวนายทักษิณชินวัตรซึ่งทำให้พรรคเพื่อไทยหรือสมาชิกขาดความอิสระในการคัดเลือกผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง นั่นคือกรณีของนายทักษิณชินวัตรที่ถูกยื่นคำร้องเชื่อมโยงให้มีการยุบพรรคเพื่อไทยและส่งผลกระทบไปถึงนางสาวแพทองธารชินวัตรในฐานะหัวหน้าพรรคและตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของเธออีกด้วย นี่ยังไม่นับอีกหลายกรณีจากความเคลื่อนไหวที่มองเห็นชัดเจนว่านายทักษิณทำตัวไม่ต่างจากการเป็นเจ้าของและผู้ครอบครองนายกรัฐมนตรีทั้งการแสดงวิสัยทัศน์ด้านเศรษฐกิจที่ไม่ต่างจากการแถลงนโยบายของรัฐบาลการเข้าร่วมประชุมพรรคการเรียกหัวหน้าพรรคร่วมรัฐบาลเข้าหารือที่บ้านพรรคส่วนตัวหลังจากนายเศรษฐาทวีสินต้องพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญกรณีแต่งตั้งนายพิชิตที่ขาดคุณสมบัติเป็นรัฐมนตรี ทีนี้ในส่วนของนางสาวแพทองธารล้วนๆจากกรณีข้ออื้อฉาวในอดีตเช่นกรณีข้อสอบรั่วการถือหุ้นในสนามกอล์ฟอันพายที่ถูกระบุว่าเป็นธรณีสงฆ์รวมไปถึงการกล่าวหามีหุ้นอยู่ในบริษัทอสังหาริมทรัพย์จากกรณีทุนจีนสีเทากว้านซื้อยกหมู่บ้านก่อนหน้านี้ แม้ว่าเป็นเรื่องในอดีตแต่ในเมื่อมาตรฐานจริยธรรมตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญมีขอบเขตกว้างขวางสำหรับนักการเมืองและผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองที่ต้องเข้มงวดมันก็ทำให้สุ่มเสี่ยงเข้าข่ายต้องลุ้นระทึกทันทีโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรียิ่งต้องถูกตรวจสอบเข้มข้นอีกหลายเท่า แน่นอนว่าส่วนหนึ่งน่าจะมาจากการเคลื่อนไหวของนายทักษิณชินวัตรเองที่เป็นส่วนสำคัญกลายเป็นแรงกระตุ้นจากสังคมภายนอกเร็วขึ้นกว่าเดิมเพระที่ผ่านมาหากว่าไปแล้วเขาก็ไม่ต่างจากสายล่อฟ้าดีๆนี่เองถูกมองว่าท้าทายกฎหมายและท้าทายความรู้สึกของสังคมจนทำให้มองว่าจะทำให้นางสาวแพทองธารและรัฐบาลของเธอมีอายุสั้นลง ที่ต้องบอกว่าเวลานี้นางสาวแพทองธารชินวัตรกำลังเดินเข้าสู่เส้นทางที่ต้องลุ้นระทึกตั้งแต่เริ่มเพราะเมื่อพิจารณาจากแบ็กกราวด์ที่ผ่านมาล้วนมีเรื่องที่สุ่มเสี่ยงมากมายและแม้ว่าหลายเรื่องเคยเงียบไปแล้วแต่เมื่อเธอขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีข้อกล่าวหาที่อื้อฉาวหลายเรื่องก็ต้องกลับมาหลอกหลอนเธออีก เหมือนกับว่าที่รัฐมนตรีหลายคนจากพรรคร่วมรัฐบาลในเวลานี้ที่กำลังถูกตั้งคำถามและถูกตรวจสอบในเรื่องจริยธรรมอย่างเข้มข้นจนทำให้การเสนอชื่อแต่งตั้งต้องยืดเวลาออกไป อย่างไรก็ดีหลายกรณีดังกล่าวแม้ว่าต้องใช้เวลาอีกพักใหญ่กว่าจะมีข้อสรุปออกมาแต่เมื่อมีเริ่มต้นมันก็ต้องเดินต่อไปส่วนจะช้าหรือเร็วนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งขณะเดียวกันก็ต้องไม่ลืมว่าบรรดานักร้องทั้งหลายที่จ่อคิวกันเป็นจำนวนมากซึ่งมีไม่น้อยที่มือฉมังทำให้ตกเก้าอี้กันมามากมายจึงไม่อาจดูเบาได้เลย